สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอท่ามะกา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอท่ามะกา ดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จากแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน จึงได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงาน โครงการ ด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงกับแผนชุมชน จากปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยมีเป้าหมาย 76 จังหวัด เกษตรกรในหมู่บ้านจำนวน 878 หมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอท่ามะกา ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ เพื่อกำหนดแผนปฏิบัติงานและคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าเกษตร เพื่อเข้าร่วมโครงการ โดยมติที่ประชุมได้มีการคัดเลือกหมู่บ้านทุ่งเหนือ หมู่ 6 ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีความพร้อมในการดำเนินการโครงการในครั้งนี้ ต่อมาสำนักงานเกษตรอำเภอท่ามะกา ร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ และคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน ดำเนินการจัดเวทีชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านทุ่งเหนือ หมู่ 6 ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พร้อมทั้งคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านในโครงการ ร่วมรับฟังปัญหา ความต้องการของเกษตรกรในหมู่บ้าน และวิเคราะห์ศักยภาพของหมู่บ้าน จากการจัดเวทีชุมชนพบว่าเกษตรกรในหมู่บ้านทุ่งเหนือมีการทำการเกษตรที่หลากหลาย โดยมีการปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเป็นหลัก รองลงมาคือข้าว อ้อย และเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่มีปัญหาในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับราคาผลผลิตที่ได้ จึงได้เสนอความต้องการ คือ มุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าข้าวโพดฝักอ่อน โดยการลดต้นทุนการผลิต และการเพิ่มคุณภาพชีวิต โดยการเลี้ยงกบในกระชังเพื่อเป็นอาชีพเสริม สำนักงานเกษตรอำเภอท่ามะกา จึงได้รวบรวมข้อมูลจากการจัดเวทีชุมชนในครั้งนี้ เพื่อจัดทำโครงการภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า เพื่อเสนอคณะกรรมการในระดับจังหวัดต่อไป โดยมีความมุ่งหวังให้เกษตรกรในหมู่บ้านได้รับการพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ตรงความต้องการและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น